ไปดีส้มสิพาผู้ชมมาซื้อน้ำเนาะมาเบิ่งอันสาวอันงามของเมืองอันสนะคามเนาะอยู่บ้านใหม่ปากทูนนี่เนาะมาติดตามกันเลยเนาะ
มี
นี่เนาะ <laughs> อ้าลูกค้าหลายแท้ปะลูกค้าเพิ่นอันนี้
ได้
น้ำปั่นเจ้าขนาด
เก้าสิบแปด
เจ้าสิบแปดพันไปส่งฮอดให้ฮอดนานบ่
บ่ใช่ค่ะอยู่หน้าฮ้านก็บ่หันแล้ว
<laughs> นี่เออ
คุณเนมลอยอยู่ๆนะนะบ่
อยู่ไส ไปเอาไป
แจดิ
แจกว่ะอยู่ตู้แช่นี่เนาะ
บ่
นั่นตู้เย็นมีบ่
ตู้เย็นเพแล้ว
เช็ดบาน
บ่มีแช่เย็นก็มีแต่ตั้งอยู่หั้นเลย
อันอันอุ่นเท่าใด
ขายสิบพัน
สิบพัน
อืม
<laughs>
เขาเจ้าว่าอั่นโรงเรียนนางงามอยู่แถวนี้อยู่แถวไหนทางไหนนางงามนี่ก็เขาเจ้าว่า
สาวงามมันเมืองสนะคามมันบ่อยู่หลังใดก่อน
นี่แหละ
นี่ว่ะ <laughs> โอ้พอดีนี่ว่ะ
อ้าวหากันมาแต่ไส
มาแต่สยามซื้อหยัง
ซื้อบอม
ซื้อบอมบ่โอ้ประกวดนางสาวอันเอิ้นนางสาวหยังเนาะ
มันข้ามบ้าน
โอ้สาวมะขามหวาน
เปิดไว้
สาวมะขามหวานเมืองสนะคามเนาะตัวแทนจากบ้านใหม่ปากทูนที่ว่าได้ไปประกวดอยู่เมืองสนะคามได้อันดับหนึ่งบ่นี่
โอเค
โอ้
คือว่าเป็นบุญตาของ
เป็นบุญตาของอัน
นี่ถ้าเป็นนี้ที่ไหน
บ่าวบ่าวมีเนาะกินน้ำปั่นบ่
อ๋อสิบห้า
ขายน้ำปั่น
เราก็ไม่ได้กิน
อ๋อลูกค้าน่ะนับแต่รุ่นเล็กน้อยๆไปเนาะรุ่นจิ๋วเลยนี่ <laughs> ลูกค้าเพิ่น
ได้แล้วเราไปก่อนแล้ว
บ้านบ้านมาคัดเลือกอะบ่ไปประกวดนี่
แม่นเลย
เออ
บ่เพิ่นบ่ได้คัดเลือกดอกในบ้านเพิ่นมาหา
บ้านบุงโตเนาะหน้าเนาะ
สาวหนุ่มบ้านเพราะว่า
เป็นบุญตามาเห็นแล้ว
สนุ่ม
อันคนเข้าโรงเรียนอยู่นี่เขาเจ้าอายุบ่ฮอด
เอ่อมีจักคนประกวดนะ
หึ
มีจักคนประกวด
ปรากฏว่าสิบห้าบ่
สิบห้าคน
แม่นสิบห้าคน
ไปประกวดตัวอันเมืองสารคามเลยวะ
แม่น
อืมสนับสนุนโดยบ้านวะ
แม่น บ้าน
<laughs> บ้านส่งเข้าประกวดเนาะ
แม่นแล้ว
เอาใส่ทุกอย่างบ่จับเลยเนาะ
พอดี
อุตส่าห์ได้ที่เลย
เท่าไหร่วะ
อืม
อืมสามพัน
น้องบ่เฮ็ดมันวะ
บ่ได้เฮ็ดสวนหวะอยู่พี่
นี่คือกัน
เฮ็ดคือกันเนาะ
แม่น
เออ
แต่บ่ได้ไปสวน
เขาห้าม
เฮ็ดละเฮ็ดลาบ่
เอาไหม
อืมโอเคโอ้ลูกค้ามาอีกแล้ว
ไปปักไหลนะ
อืม
<laughs> ถ้าว่าว่างเราไปปักไหลก็ดี
สวนมันที่หลายกว่าหมู่เลยเนาะบ้านเฮาเนาะ บ่ต่ำก็สามสามสวนบ่เจ้าได้
โอ้อันดุมันก็หลาย
แม่ก็เฮ็ดว่ะ
เฮ็ดคือกันเนาะลูก
เฮ็ดจักสวน
<laughs> บ่หลายส่วนนะเฮาละสองผัวเมียนะ
แน่
<laughs> บ่
มื้อนี้บ่ไปว่าซั่นน่ะ
บ่ซับ
ไปมาออกมาแต่เมื่อวานนี้
อืม
แล้วละเสียบเสียบแล้ว
เสียแล้วก็มีแล้วยังก้นก็ยังอยู่
ร้านมันก็หลายเนาะบ้านเฮาเนาะ
มันมันก็หลาย
ดูมันเลย
อาชีพแต่เฮ็ดสวนมันน่ะบ่มีอันสินค้าอันอื่นเข้ามา
อืม
อืมหาไปกินข้าวโพดนี่เนาะ
ให้เราเฮ็ดเด้
อืมข้าวโพดบ้านเฮาเคยเฮ็ดบ่
เฮ็ดแต่หลายปีแล้วแล้วมัน
หลายปีแล้วเนาะ
เออมันบ่ได้สมเราเฮ็ด
อืม
เฮ็ดเฮ็ดได้มาจากปีละ เฮ็ดมัน
เริ่มลงมือเฮ็ดนะได้ได้ปีละสองปี
อ้าว ได้ เขาคึกคืนมามานี้ห้าสี่ห้าปีมานี้ก็แต่กี้ทีแรก
สี่ห้าปีมานี้เนาะ
เนาะ
ก็กำลังเริ่ม เพิ่นกำลังเริ่มมาเพิ่นเฮ็ดมาแต่ก่อนให้ก่อนคนบ่ได้เฮ่อหลายแบบว่านี่นี่
อืม
เพิ่นปัวเปิดครัวนี่แล้วสร้างลานมันเนี่ยมันนี่มันเฮ่อกันนึงแต่กี้นั้นมันข้ามครัวแล้วมัน
เนาะแม่นๆๆ ลำบากเนาะลำบากเลยเนาะ
ลำบาก
แต่แต่ว่าโรงงานมันนี่เพิ่นเปิดมาได้จักปีละ
ใช่บ้านนั้น
หลายปีแล้วบ่
ห้าปีแล้ววะ
หลาย หลายปีแล้วบ้านน้ำซุงนะ
อืมน้ำทรง แต่สองพันสิบ
ตั้งแต่บ่ทันได้นั่นครัวมันโกเนาะ
สิบเอ็ดนี่ติ อืมแม่น
เพิ่นใส่บักข้ามไป โอ้เพิ่นเฮ็ดแต่ทีแรก
ประกวดอันนางสาวอัน มะขามหวานนี่ได้ประกวดทุกปีบ่
แม่นประกวดทุกปี
เดือนใดก็
เดือนสอง
เดือนสองบ่
เดี๋ยวต้อง
อืม
เชื่อประกวดแล้วแล้วเนาะ
ประกวดแล้วล่ะเนาะปีหน้า
ถ้าก็ได้มานี่เนาะ
ถ้าได้มาใหม่ๆเนาะมงกุฎเนาะ
<laughs> แม่นหาก็ได้มา
<coughs> มีมงกุฎแม่นบ่ อ๋อปีหน้าได้ไปมอบแล้วเนาะ
บ่รู้คือกันเพราะแต่ละปีบ่เคยบ่เห็นเขาเจ้าไปมอบ
นี่
อืม
ผู้ใดประกวดแล้วแล้วไปเนาะ
แต่ปีหน้าอาจจะ
น่าจะได้ไปมอบเขาเนาะได้ไปเข้าร่วมอยู่ก่อนบ่
บ่รู้ว่าบางทีมันทันสมัยเขาเจ้าก็
คืออยู่ไสไสยะนี่
ไชยะเขาเจ้ามอบเด้
แม่น
แต่ละบ่อนบ่คือกัน
ได้ไปมอบอันมงกุฎให้อันผู้ต่อไปน่ะเนาะ
แม่น
เพื่อบ้านเรามีอันสาวงามประจำอยู่เนาะ <laughs> เออ
ผู้สาวก็งามอันเฮ็ดมันก็หลาย
เฮ็ดมันก็เก่งเนาะมีผู้หนึ่งหั้นอายุสิบหกปีชื่อชื่อเนาะ
ซื้อฝ้ายบ่
ฝ้ายเนาะ
จักบ่
ไฟใส่
ฝ้ายลูกอีสาน
ชื่อซาน
สื่อสารอันนี้นะ
ซาน
คือสาร
เนี่ยฟากนี่เป็นนี้นะ
นี่
สองแม่ลูกเฮ็ดบ่
เออเฮือนอยู่
สองแม่ลูกเฮ็ดสวนมันป๊าดโธ่
เก่ง
เออหัว
สองบ่าวนี่บ่แพ้
ผู้ชายบ่สู้แหละ
เออ
บ่แพ้
อยู่มอกันแน่
นี่นะเฮือนเรานะ
อยู่หม้อเนอะก็เฮือนอยู่ห่างนี้
เฮือนอยู่นี่
น่ะ
ไปนี้เออนี่คัน
หลัง
เออเฮ็ดสวนอยู่มอกันติดเอ่อคั่นกันหนทางนะ
พามนี่ก็เป็น เนอะ เออ
ป้าเธอบอกไอ้ไว้ซ่องลูก
อืม
งัดมันเฮ็ดเวียกป๊าด
โอ้จะมันเป็นไถสวนก็
อืมอืมนั่นแหละ
มันซ้อนก็ให้มาให้หน่อย
มาให้เนาะ
มันเป็นตอนแรกที่ดำมัน เบียร์นะจ๊ะ
เดือนเกต นี่ก็สิแม่นบรรยากาศ อ้อม บ้านใหม่เนาะวิวของบ้านใหม่ปะทูนเรา ก็สิเป็นบรรยากาศ ที่ว่าอุดมสมบูรณ์ดีเนาะ
เดี๋ยวนี้จักม่วงละ
ไปดิประตู เฮ็ดอยู่กวดน่ะ
เออ
อ๋อ แคมเก็บเอาว่ะ
เออแค่มไปเอางวด
ไปเอาเองน่ะ เราไปเอาเองว่ะ
เออไปเอาเอง
ตากแล้วมันบ่แห้งซะเนาะ
ตักแห้งฟาดแก่นออกก่อน
เอ่อเฮ็ดเป็นมัดเลยไปตากบ่เนี่ย
เออ เฮ็ดมัดแล้วเราฟาดแห้งแล้วก็ฟาด
อันนี้อันนี้เฮ็ดแล้วแล้วเนาะเนี่ยเนาะ
เอออันนั้นถ้าปิดแล้วนั่นบ่ได้ทำเป็นก้านเพิ่มเนาะ
อืม
มันเป็นก้านนะ
จ้ะโอ้ นี่หลังจากเฮ็ดแล้วแล้วโอ้งามงาม ขายอันหนึงเท่าใด
เก้าห้า
อันหนึ่งสองห้าพัน อืม
อยู่ทางบ้านเฮาเนาะ
อืมอืมอืม ขายในบ้านเขานี่ติ
แม่น
คักอันนึงนี่ใช้เวลาโดนบ่
ก็บ่โดน
เฉลี่ยแล้วมื้อนึงนี่ได้จักอัน
โอ้คันเฮาบ่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่ ได้อยู่สี่ห้าสิบกันเนี่ย
มื้อนึงน่ะเนาะ
ได้หลายเนาะ
เฮ็ดผู้เดียวติตัว
เออเฮ็ดผู้เดียวเนี่ยเราเฮ็ดแล้วคันหลายแล้วเราก็ส่ง อ่านปักหลายพุ่น
โอ้มี
เขาจะมาเอาไว้หรือเราเอาไปส่ง
เขาไปส่ง
อืมอืม
เขาหั้งโทรเลขโทรให้ เราเฮ็ดแล้วแล้วเราก็ มื้อนี้อยู่บ้านเด้อ
มาเอา
เอาหวยไปส่ง
อืม
ก็เขาจะรับอยู่ห้องการแล้วเท่าไหร่
เอ้าส่งตามเขาขายอยู่บ้านนี่แหละเนาะ
เออ
ไปหาคือเก่าอืม
บ่ ได้บ่ค่าใดเนาะ อยู่บ้านลาเราก็เฮ็ดไปซื่อเนี่ย
อ่าขอบใจเด้อ <laughs>
ดี